สวัสดีครับ วันนี้พบกันแล้วนะครับผมที่ช่อง TEMCO-AP Channel นะครับ แล้ววันนี้นะฮะก็วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเรียนภาษาพม่ากันอีกแล้วนะครับผม แล้ววันนี้เป็นเรื่องประเด็นร้อนนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกับพี่เมย์เลยครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันศุกร์สุดสัปดาห์ ที่วันพรุ่งนี้เรายังต้องทำงานกันอยู่อะจุย ก็วันนี้นะคะก็มากับคำศัพท์แล้วก็ประโยคที่เกี่ยวกับประเด็นที่กำลังเกิดขึ้นเลยนะคะ ก็ในเรื่องของเรื่องโรคโควิดนะคะโรคโควิดหรือเชื้อไวรัสโคโรนาที่กำลังแบบที่เขาไม่เรียกว่าการ ระบาดระลอก2เขาเรียกว่าเป็นการระบาดระลอกใหม่นะคะก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันซิว่ามันมีคำศัพท์อะไรที่น่าสนใจและจะสามารถเอาไปพูดกันอย่างไรได้บ้างนะคะ ก็มาติดตามชมกันเลย ค่ะเรามาเริ่มต้นกันที่นะคะ เรื่องของไวรัสโคโรนานะคะคำว่าเอาการป้องกันดีกว่าเนาะเพราะว่าเห็นกันว่าตอนนี้ชาว แรงงานเมียนมาที่สมุทรสาครเนี่ยก็ติดกันเยอะมากเลยนะคะ ถ้าหากว่าเรามีเพื่อนบ้านนะคะ หรือเรามีน้องๆพนักงานที่เป็นแรงงานเมียนมาเนี่ยเราจะสื่อสารกับเขาอย่างไรได้บ้างนะคะ ให้เขาแบบว่ามีการป้องกันโรคพวกนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูประโยคแรกกันเลยดีกว่านะคะ ในหัวข้อ การป้องกันไวรัสโคโรนานะคะ ค่ะประโยคแรกนะคะโคโรนาไวรัสนะคะกาเกวเยนะคะ คือ แปลว่าการป้องกันไวรัสโคโรนานะคะกาเกวเยนะคะกาเกวเยนะคะ แปลว่าการป้องกันนะคะกาเกว กาเกว แปลว่าป้องกันนะคะ ส่วนเยเนี่ยเป็นคำศัพท์ที่เอาไว้เติม คำไว้เติมหลังคำกริยานะคะ จะเป็นแปลว่าการนะคะกาเกวเยก็จะแปลว่าการป้องกันนั่นเองค่ะ ค่ะและประโยคที่2นะคะ มาจากคณะเลโกเซบา มาจากคณะเลโกเซบา เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นคำๆเลยเนาะคำแรกนะคะคำว่าวลีแรกเลยคำว่ามาจากคณะนะคะมาจากคณะเนี่ยแปลว่ามันเป็นการบอกถึงความถี่นะคะ แปลว่าบ่อยๆนะคะ เลโกก็คือแปลว่ามือนะคะเซบาเนี่ยแปลว่าล้างนะคะ เมื่อมารวมเป็นประโยคแล้วก็จะเป็นกลายเป็นว่าให้ล้างมือบ่อยๆนะคะ มันจากคณะเลโกเซบาลองไปใช้กันดูนะคะ ประโยคต่อมานะคะ นคองสุโกตงบา นคองสุโกตงบา นะคะ แปลว่าสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะนคองสุกก็แปลว่าหน้ากากอนามัยหรือแมสนั่นเองนะคะ ตงบ่าแปลว่า สวมใส่แปลว่าใช้ก็ได้นะคะ แปลว่าได้แล้วแต่รูปแบบของประโยคนะคะนคองสุโกตงบ่าก็เลยแปลว่าให้สวมใส่หน้ากากอนามัยค่ะ และต่อมาค่ะ ประโยคที่ว่าหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านนะคะ ค่อนข้างจะยาวนิดนึงเนาะ ลูซูลูเวชิโตนิยามยาโกชองวาลูซูลูเวชิโตนิยามยาโกชองวานะคะลูซูลูเวเนี่ยก็แปลว่า ฝูงชนนะคะ หมู่คนนะคะ ที่หมายถึงว่าคนที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะ คนเยอะๆนะคะ ชินะคะ แปลว่ามีนะคะ เป็นคำกริยานะคะ แปลว่ามีนะคะ ตอเนยะ ตอเนี่ยในคำนี้ก็จะแปลว่าที่นะคะ เนยะก็แปลว่าสถานที่นะคะ เมียโกก็แปลเมียเนี่ยแปลว่าอาจจะหมายถึงต่างๆนานานะคะ โกก็เป็นคำบ่งชี้นะคะ ลูซูเว ขอโทษค่ะ ลูซูลูเวชิโตเนียก็คือ ที่ที่มีคนเยอะๆนะคะ ต้องแปลจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะ ในภาษาพม่า ชองบาชองเนี่ยแปลว่าหลีกเลี่ยง หลบเลี่ยงนะคะ หรือว่าไม่ควรไปนั่นเองนะคะ ก็ลูซูลูเวชิโตเนียเมียโกชองบาแปลว่าหลีกเลี่ยงสถานที่ที่ผู้คนพลุกพล่านนั่นเอง ก็คือการไม่ไปในสถานที่นั้นๆนั่นเองค่ะ และประโยคต่อมานะคะ กินร้อนนะคะ กินอาหารที่สุกแล้วก็อาหารร้อนๆทำเสร็จใหม่ๆนะคะ ภาษาพม่าจะพูดว่าอย่างไรนะคะ ปูนุยตออาซาซากูซาตงบา ปูนุยตออาซาซากูซาตงบานะคะ ปูนุยตอนะคะ ที่มันร้อนๆนะคะ ที่มันปุ่มร้อนๆอุ่นๆนะคะ อาซาซากูก็หมายถึงอาหารนะคะ ซาตงบาก็แปลว่ารับประทานแปลว่ากินนะคะ เมื่อมารวมกันนะคะ ปูนุยโตอาซาอาซาโกซาตงบานะคะ ก็ให้แปลจากข้างหลังไปข้างหน้าเช่นเดิมนะคะ ทานอาหารที่นะคะ สุกร้อนนะคะ เห็นไหมก็จะสังเกตซาตงบาเนี่ยก็จะอยู่หลังสุดเลยนะคะ แต่เวลาแปลเนี่ยก็จะมาอยู่ข้างหน้าสุดเลยนะคะ ก็จะเราใช้การแปลจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะ คำต่อมานะคะ ประโยคต่อมาก็จะยาวแล้วก็จะยากๆนิดนึงนะคะ คำว่าให้ใช้ช้อนกลางนะคะ หลายคนก็จะแบบ เอ๊ะ ทำไมภาษาไทยพูดแค่ว่าใช้ช้อนกลางนะคะ แต่ว่าทำไมภาษาพม่าเขียนยาวจังเลยนะคะ เดี๋ยวเมย์จะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ภาษาพม่านะคะ เราพูดแบบว่า ขยายความนะคะ ให้เขาเข้าใจมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวลองพูดให้ฟังดูนะคะ มิมิซาติซุนเพียง ฮิโงคับมาอยู่บานี่ ใครจะฟังไม่ทัน ฟังอีกรอบได้นะคะ มิมิซาติซุนเพียงฮิโงคัดมาอยู่บานี่ หรือเราจะพูดเป็นภาษาพูดก็ได้นะคะว่า โกโกซาเดซุนเนฮิโงคัดมาอยู่บาเน นะคะ จะแปลว่านะคะ อย่าเอาช้อนที่ตัวเองกินเนี่ย ไปตักแกง นั่นก็หมายถึงอะไร นั่นก็หมายถึงว่าให้เราใช้ช้อนกลางนั่นเองนะคะ เราก็จะพูดแยกมาเป็นคำๆเลยเนาะ เอาตามประโยคที่เมย์ลงให้ก่อนนะคะ นี่จะเป็นพูดแบบสุภาพนะคะ มิมิ มิมิก็คือว่าตัวเองนะคะ ตัวเอง ตัวดิฉันเนี่ย กูเนี่ย เอ้ย พูดได้หรือเปล่า ออกอากาศได้ไหมคำนี้ มิมิก็คือว่าตัวเองนะคะ ซาติซูนเพียงนะคะ ซาแปลว่ากินนะคะ ติก็คือแปลว่าที่นะคะ ซูนแปลว่าช้อน เพียงเนี่ยแปลว่าด้วยหรือโดยนะคะ แล้วพอมารวมกันเนี่ยมันก็จะแปลว่าด้วยช้อนของตัวเองนั่นเองนะคะ ท่อนแรกเนาะ ฮิงกู ฮิงนะคะ แปลว่าแกงหรือกับข้าว แปลว่าแกง เราแปลง่ายๆ แปลว่าแกงเนาะ แกงหรือผัดหรือทอดหรืออะไรก็ได้ กูเนี่ยแปลเป็นคำบ่งชี้นะคะ บ่งชี้กรรม ฮิงกูแปลว่าก็กับข้าวเนาะ แล้วท่อนต่อมานะคะ คัดมาอยู่บานี่ คัดมาอยู่บานี่ แปลว่าอย่าไปตักนะคะ แปลว่าอย่าไปตักเนาะ คัดมาอยู่บานี่ พอรวมกันแล้วก็คือหมายถึงว่าอย่าเอาช้อนของตัวเองเนี่ยไปตักแกงนะคะ นั่นความหมายโดยในคือว่าให้ใช้ช้อนกลางนั่นเองค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ อาจจะยากมากๆเลยนะคะสำหรับอาทิตย์นี้ แต่ยังไงนะคะ ถ้าเราก็ได้ฝึกลองพูดบ่อยๆนะคะ เราก็จะเชี่ยวชาญไปเองนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมทุกคลิปนะคะ มีออกตัวก่อนว่ามีสำเนียงเนี่ยอาจจะไม่เหมือนคนพม่าโดยตรงเนาะ แต่ก็อยากให้ทุกคนพยายามไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้หวังว่าคงไม่ยากเกินไปและก็อย่าลืมนำไปใช้กันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย